สวัสดีค่ะมาพ่อกับพ่อกับแม่มาอีกจ้ะ
มื้อนี้มาหยังบอกเพิ่นไหม
วันนี้เราไป เล่นน้ำค่ะ
มาเล่น
มาเล่น ไอศครีมเอ็มมากิน
แพทริกสวัสดีครับให้ป้าเข็มหน่อย แพทริกถ้าไม่สวัสดีครับได้กลับบ้านวิลูย้ำ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
กระเป๋าตังค์อยู่ไหนอะ
บ่รู้เด้อ
เรียได้ไหมคะ
จ้าได้ลูกมาเล่นสระว่ายน้ำเด้อมื้อนี้พาเด็กน้อยมาเล่นช่วงปิดเทอมจ้ะ ก็จะ
กระเป๋าตังค์อยู่ในนู่นไปจ่ายให้หนูก่อน
เออเอาโซเฟียสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะพ่อกับพ่อกับแม่
อย่างก็
แม่บอกว่าจะให้ซื้อไอศครีมที่มิกซ์ด้วย
เหรอเป็นอย่างคือกินซื้อไอศครีม
เพราะว่าเอ็มมาไปอันนี้กับนักกุ้ง
ไปสกรีข้างบนลงข้างล่าง นักกุ้งสั่งมาให้เด็กน้อย คุณให้เจ้าเห็นบ่หำนะสั้นเทเลอร์อยู่คุณหำ <laughs> พาเด็กน้อยนางพักกับมีเรือข้ามฟากบรรทุกทั้งคนทั้งรถข้ามฟาก ประมาณ10 หรือ 15 นาทีจ้ะพี่น้อง ก็จะข้ามไป อีกลำหนึ่งก็จะข้ามมานะจ๊ะ อันนี้โรงแรมดังของเมืองมุนเดอร์ที่แม่มาอยู่ด้วยนี่ ดังสุดแล้วนี่พี่น้องนี่สูงสุดแล้วนี่ ยะ ยะ ออกมาจากบ้านช่วงบ่ายเนี่ยพี่น้องฝนตกไหม อยู่หมู่บ้านที่แม่เอม่าอยู่ แต่ว่ามาในเมืองเนี่ยแดดออก นะแดดจ้าเลย ถ้ากลับไปบ้านถ้าแดดออกเนี่ยจะพาไปตกปูอยู่นะพี่น้อง ถ้ามันไม่มืดก่อนจะคิดว่ามันไม่มืดหรอก ถ้าฝนตกมันก็จะสลัว ถ้ามันแดดมันก็ไม่มืดหน้าร้อนอ่ะ อยากไปตกปูได้แบบนี้พี่น้องเอ้ย อากาศดีค่ะดีแน่ ไปน้ำเสร็จแล้ว จะพาเด็กน้อยไป เที่ยวทั้งนาอาจจะไปเที่ยวหรือไปอย่างบ้านที่รู้จ้ะ ออกไปข้างนอกกันเด้อ ใส่ไว้ เอาของพระเจ้าเมื่อบ่ได้พระเจ้าสีดา เอา รถยางฝุ่นเด็กน้อยมันพาออกทางพี่โอ้ อากาศดีพี่น้อง เมื่อ ตอนมาฝนตกนะกุ้ง มานี่อากาศดีทีเนี้ย
ไปไปเพชรที่เข้ามา
ไปขึ้นรถคนรอ นี่ที่ว่ายน้ำเมืองที่แม่เอมม่าอยู่นะ ลมแต่ว่ากะ คันอยู่แดดก็บ่หนาวหรอกว่าแต่ว่าคันอยู่ห่มสิก็หนาว แต่ว่าฝนก็เป็นตาตกอีกอยู่เด้นี่แม่มาว่าพุ่นน่ะครึ้มๆดูท่าทางฝนจะตกอีกแล้วจ้ะ โอ้ยผู้บ่าวโอ้ยนึกว่าเป็นผู้บ่าวขี่มอไซค์หาเอ้ยมีเมียซ้อนท้ายแล้ว พาเด็กน้อยมา เข้าร้านแม็ก โดนัลด์ซะก่อนแป๊บหนึ่ง สั่งเมนูเด็กมันถึงจะไม่แพง ถ้าเมนูผู้ใหญ่มันแพงนะพี่น้อง แพทริกบ่ฮ้อนติมาแล้วอาหารเด็กน้อยมาแล้ว ไก่แซ่บไก่เผ็ดนี่มาแล้วพี่น้องกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บแม่มามัก
Ringe.
เทบางนี่เด้อเทโซนนี่เด้อ
มันจะตื่นมาวะเนาะ
ว้าวอันนี้แหละ แม่มาบ่ได้ซื้อให้ลูกหลายต้องซื้อไปกินกับข้าว
กูนั่น
น้องกุ้งซื้อสีห่อหน่อยโพดแซ่บบ่แพทริกแพทริกไม่ชอบหรอกพี่ว่านะ
มันอยากลองกินดีแล้วที่มันอยากลอง
แต่ โซเฟียชอบเพราะ ว่าเคยชิมกับ
Patrik syns det er kald.
เอมม่า
Patrik syns det er kald.
ครั้ง
Nei!
ว่าเก่งแต่อีอันนี้ แซ่บบ่โซเฟีย ค่ะตัวบอก
ค่ะ
แซ่บค่ะ
แซ่บค่ะ
ลำเจ้า
ลำใจ
<laughs>
โอ้
โอ้ มันเห็นหุ่นยนต์กุ้ง มันเห็นหุ่นยนต์
Og Supergirl.
ของแพทริกก็ได้เลเกต
Flash ของเอ็มม่าอยู่ไหน
หื
Flash ของเอ็มม่าอยู่ไหน
นี่ไง
เนียน
นี่ไงเป็นไฟมันก็อยู่ในตรงนี้ไงจำมาได้ตีโอ
เอ็มม่านึก้ว่าปู่ Wonder Woman.
ไม่
Ja.
ของอีหลาแล้วพ่อกินไปแล้วเขาแรงนะ
Og så Flash. Og Flash.
บ่าวกับผู้สาวตีแพทริก เต้นให้เบิ่งดู เต้น เต้นงามๆเต้นเซ็กซี่เซ็กซี่
มันนี่มัดอี
เอาอิ่ม อิ่มก็เลยเต้นบ่ได้
Ikke danse, jeg er sliten og danse fordi jeg er mett.
อิ่มหลายเต้นกับเมื่อยเนาะหลานว่าเต้นบ่ได้มันเมื่อย มาเด้อบ่ถามมึงเด้อ แม่อากาศดีเลยเนาะโซเฟีย
Kan vi leke ute?
เดี๋ยว
Kan vi først leke ute?
ได้แต่ว่าจะเหยียบดอกไม้ป้าขิมนะ กลับบ้านกันแล้วจ้า
Åh, jeg er mett. Steika mett, ass. เขาปั่นจักรยานค่ะ บายบาย
ทำไมเขาปั่นลูกทำไมเขาไม่เดินน่ะ ฮะ
เพราะว่า เอ็มว่ามันเป็น
เนาะ
น้อง
อ๋อถนนไกล
เพราะเป็นถนนไกลเดี๋ยวเขาจะ เหนื่อย
เดี๋ยวเขาจะเหนื่อย ปั่นตัวอ๋อเดินไม่ได้ใช่ไหม ต้องปั่นจักรยานไกล
บายบาย
อัน
สงสัยอันนี้มันขุดหรือเปล่าพี่ตัวเนี้ย
วิวงามงามพี่น้องฮะ เออใช่เขาขุด
ที่มันเป็นหลุมเป็นหลุมเนี่ยมันขุดหรือเปล่า
หรือเขาขุดอาหารให้มันเปล่า มาพาเด็กน้อยแวเบิงแกะเบิงแพะอีกจักหน่อยก่อนจ้ะพี่น้องโอ้ยลม
ดีครับมะ
ทรนลูกทรน ตัวทรนเนี่ยยักษ์ใหญ่ของนอร์เวย์เนี่ย ยักษ์ใหญ่ดังขนาดอยู่นอร์เวย์ กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า มาถึงบ้านแล้วก็เอามาเฮ็ดแนวกินจ้ะ อันนี้นึ่งข้าวเหนียวสุกแล้ว แช่ข้าวเยอะเกินไปพี่น้องอันนี้ไม่ได้อุ่นเนี่ย เนี่ยอุ่นแค่นี้พอ ส่วนน้องกุ้งอ่ะ สาวลำปาง เขาจะทำซ่าจีนแม่เอม่าจะทำแต่น้องเป็นคนหั่น เพราะน้องอ่ะเขาไม่ใส่ชูรสเยอะซ่าจีนมันเลยไม่แซ่บ <laughs> แม่เอม่าทำใส่ชูรสเยอะจ้ะซ่าจีนมันต้องแซ่บนะพี่น้อง ใส่น้องชูเยอะๆมันถึงจะอร่อย ฮอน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  ใครรู้ ภาษาภาคกลางภาษาไทยอ่ะบอกหน่อยนะเนี่ย เขาเอาข้าวใส่ติ๊บใส่กล่องอย่างเงี้ย กล่องแบมบูเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรภาษาภาคกลางอ่ะ ถ้าภาษาอีสานเรียกว่าสวยข้าวสวยเขาพี่น้องมาสวยเขา หรือว่าภาษาภาคกลางจะเรียกว่าสายข้าว คดข้าวใส่กล่องกับบอแมนพี่น้องบอกหน่อยเด้อใครเป็นคนภาคกลางเขาเรียกยังไง อันนี้ก็คือ นึ่งแบบนี้ได้จ้ะหวดก็มีแต่ว่าบออยากใส่หวดนะหวดกับม้วยนั่น แต่ไม่ได้ใช้จ้ะ เอาแบบนี้ดีสุด ข้าวห้อยเกลือกับแซ่บเลยพี่น้องหิวสิเนาะ มีดไม่คมพี่น้อง ปาดแตกกับขาดนะกุ้ง <laughs> มีดไหม มีดบ้านน้องกุ้งอ่ะผัวรับให้ตลอดจะคมผัวน้องกุ้งดีมาก ทำอะไรช่วยเมียหมด จะต้มซีนด้วยจ้ะ คือ ซ่าจีนมันก็ต้องมีส้มต้มจีนเนาะพี่น้องเนาะมันถึงจะแซ่บนะ ฟดบวงบวงเลย แม่สีเรือนจ้ะ ต้มมาม่าอันนี้ให้ผัวฝรั่งอันนี้ให้ลูกว่าสั้น อันนี้มาม่าเกาหลีน้องจะต้มอยู่ เฮ็ดให้เจ้าของบ้านได้แล้วพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกก่อนเนี่ยน้องก็ได้
ดูให้หนูหน่อยนะว่ามา
แม่เอม่าเนี่ยเว้ยให้เจ้าของไปเลยกินแล้วก่อนลูกจังสิได้กิน นี่เบิ่งสิพามาเบิ่งอันนี้พี่น้อง พุ่นน่ะเอ้ย สาจีนจดๆมาเก็บมันสะระแหน่ไปกินกับลาบเนื้อก่อน สะระแหน่ยิ่งเด็ดยิ่งป่งเยอะเด้อ เนี่ย ถ้าเด็ดแล้วยิ่งถังขึ้นถังขึ้นนะจ๊ะคุณน่ะอุ้ยสอนพี่น้อง งามคักงามเนี่ย เอาพี่น้องผีบ้ามาแหม เบิ่งผีบ้ามาอหย่าง4 ทุ่มกว่าล่ะ แหม รถคนรวยจ้ะพี่น้องคนรวยเข้ามา แต่4 ทุ่มแล้วไม่ได้รับแขกนะเข้ามาได้ไง <laughs> อีเลียนะยังไม่นอนเหรอ4 ทุ่มแล้วนะ4 ทุ่มแล้วยังไม่นอนเหรอ
ยังอยู่เฮือนผู้เดียวนะเดีย
อ๋อพี่อ้วนกับพี่แน่ล่ะไป
ลงไปนอนบ้านย่าเขา
โอ้ตีไป
ไปเฝ้าหมา
อันโอ้ย่ามันล้มแห้งมันหนาวเข้าไป นายบ้าเหรอหน้าบ้านอะไรมันล้มปะนี่ในเฮือนพูดเลยเนาะ ไอ้น้อยเลิกงาน4 ทุ่มพี่น้อง ชวนกันมากินอัน ลาบเนื้อกับตำบักหุ่ง หอมแม่เอม่านะ ตัดกึบเลย โอ้ยหาบ่มีมือจับเนาะ มือขาถือแต่กล้อง เด็กน้อยกินอัน มาม่าที่แรกกินปกติแม่เอม่าไม่ให้นั่งนะโต๊ะนี้เพราะว่ามันเป็นโต๊ะแบบว่า ไม่มีคุณภาพเห็นไหมพี่น้อง พวกน้ำอะไรจะหกใส่อาหารจะหกใส่เวลาเราเช็ดเราต้องเช็ดเอายกกระจกออกมาเลยแต่ว่ามือนี้โต๊ะบ่ว่าง
Seesaw, Bobby, Bobby.
ก็เลยให้สาวๆอีเลียนากินนั่น
หนูอยากรู้อันนี้
ฮอตวิงกับข้าวเหนียวเอม่ากินมาม่าเกาฮิ
ของใคร
โซเฟียกินมาม่าธรรมดา
ไม่รู้ของใคร
ส่วนอันนี้ฝรั่ง อีกคนหนึ่งออกไปสูบยาส่วนคนไทย
เราไม่ได้ไปสูบยาดอกเรารำคาญอีไทยแล้วว่าเราขออนุญาต
ส่วนอันนั้นผ้าจ้ะผ้าไม่ได้เก็บจ้ะ3 ปีแล้ว ก็เป็นเรื่องปกติในจ้ะของแม่เอม่าจ้ะ
ไม่ใส่น้ำหน่อย
อะไร
เออ
เอาไหมล่ะ
แมนเอาไปเลยกุ้งเอาไปใส่น้ำ
อะไรไม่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 อย่ายุ่งมานั่ง
ไม่
ไปเอาไปไม่ใช่ไปใส่น้ำเดี๋ยว
กิน พอ
ใส่น้ำมันจะพอดีจ้ำนะเธอมันจะไม่เค็มมากเอา
ตั้งให้ แล้วแกจะได้จะนี่
ใช่เห
ไป
ให้
รอ
ให้น้องจัดการให้
เอาถ้าเกิดอันนี้แกจะไม่เค็มด้วยเหรอ
ใส่หน้า
เพราะมันเค็มมาจากฉันหมายถึงของพวกเธอน่ะ
บอกันเท้าขวมันจะเค็ม ขึ้นหน่อยนึง
ของพี่ไม่เป็นไรกุ้งพี่กินได้อยู่
มันสวย อัน
ลองก็ได้เนาะ
ส่วนอันนี้ก็
พอแล้วเนี่ยพอแล้ว
เป็นเครื่องอะไรเวลาแม่มาทำคลิปจะก็จะอยู่ประมาณนี้เวลาเพื่อนมา <laughs> เราก็สวย เอาทำอะไรกันนี่สาวๆโอ้โหอีเนี่ยนะ ไม่เป็นไร นอนหลับบ่โซเฟีย
Det kan være litt større, så smaker.
หืม
Hva er i biler?
Ja, bara köp bil.
Tvätta, ja.
อิ่มแล้วจ้ะ
อิ่มแล้วก็ไม่ทำอะไรแล้ว
เอออิ่มแล้วก็เขี่ยจ้ะเขี่ยโทรศัพท์ มึงทรงผมเพชรทิกดูพี่น้องแม่มันกุ้งบาเบอร์ โหด เท่ขนาดมันทรงผม เพื่อนกลับหมดแล้วเอมม่าเพิ่งมีเวลา กินมาม่าเกาหลีต่อ <laughs> มาเอมม่า โมอยู่กับข้าเล่นนะโมกลับไปจะมากินต่อพี่น้อง
แม่
มาม่าเกาหลี
แม่
จ๋าลูก
อยากให้แม่
เอาท้องขึ้นใหญ่แท้ <laughs> ท้องแหมใหญ่แท้
อยากให้แม่ วกในเอมม่า
ปลุกเอมม่า
Klokka 12นะ
ปลุก11 โมงเช้าเนาะ
ไม่อยากถ่ายวิดีโอ
นี่ไง อัน หมูกับแล้วๆก็ นางเล่นกับผัวจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สร้างรูปอะรู้จักไหมสร้างรูปสร้างภาพเหมือนประมาณว่า ครอบครัวเราแบบอบอุ่นมีความสุขแบบกระหนุงกระหนิงน่ารักอะไรเงี้ยพี่น้อง หลังจากที่ปิดคลิปแล้วก็อาจจะแบบด่ากันตีกันอะไรอย่างงี้นะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้เอ้าไม่เห็นหนูเลย เออแต่ตอนนี้อยู่ในคลิปก็จะแบบรักกันอะไรเงี้ยแหละ
Vet du hvorfor jeg er skjeggete? Bare at jeg er lat.
ฮะโอ้ย <laughs> เฮินว่าลูกบอกว่าเป็นอย่างนั้น หนวดเพิ่นจังหลายมาขี้ข้านมันว่าขี้ข้านโกนว่าซั่นเออขี้ข้านโกนหนวด บ่โกนก็เฮ็ดอีหยังกันได้คือเก่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะถึงบ่โกนเพราะว่าหนวดมันบ่เกี่ยวกับตรงนั้นเวลาเราอยากทำโอเราก็ทำได้เนาะจ้ะเนาะแม่นบ่ ให้เจ้าเบิ่งดูแม่เอ็มม่ากับเอ็มม่ากับพ่อเอ็มม่าเอ็มม่าเหมือนใครมากที่สุด ดาริ่งน่ะป้าป๋าอะไรมาม่าอีสา เอ็มม่าเหมือนใครลูก
เหมือนพ่อ
ใครบอกว่าเหมือนพ่อ
แม่
แม่บอกแม่บ่เคยบอกนะ คนอื่นเหรอ คุยกันจักหน่อย ย่านคลิปมันสั่น แบบ กลัวแบบว่า FC หรือว่าเพื่อนๆทั้งหลายดูให้ไม่จบค่ะดูให้ไม่จบเพราะคลิปมันสั้นก็เลยต้องทำคลิปยาวๆเขาจะได้ดูให้จบนะจ๊ะ เนาะเอ็มม่าเนาะ มานั่งตักแม่บ่นี่
ไม่
ผัวก็บ่สนใจดอกพี่น้องแล้วเบิ่งหนังของเราผลละวายอย่ามายุ่งกับกูละวายอย่ามายุ่งกับฉันฉันจะดูหนังละวะ ติดหนังผัวก็ได้ แม่เอ็มม่าจะเป็นคนมักแบบมักโรแมนติกมักอยู่กับผัวหอมผัวอย่างพี่น้องแต่ว่าผัวเราจะบ่สนเราก็อยู่ของเราไปเราบ่ยุ่งกับเมียแล้วว่ะ แต่ว่าเมียมักยุ่งกับเราเดี๋ยวหอมแก้มผัวโชว์กันเนาะ สุภมุลลีโอ้สุดๆหนูมันเข้านอนกูมันหอมแก้มพ่อกันเด้อ
โอเค
แม่หอมหาเทื่อพุ่นเด้
นะ
ไม่หอมพ่อหาเถื่อ <laughs> โอ้ยเอ็มม่าย่านแม่หอมโซ่แม่พี่น้อง
ทำอีก
ทำอีกเหรอ
Yeah.
<laughs> แม่แกล้งจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละเนาะ ยาวบ่มีหยังดอกพี่น้องมื้อนี้บ่มีสาระอีหยังแต่ว่าแม่เอ็มม่าก็คือไปเที่ยวพาลูกพาเต้าไปเที่ยวไปเล่นสระว่ายน้ำซื่อๆที่จริงวันนี้ถ้ามีเวลาเยอะหลังจากเสร็จจากสระว่ายน้ำก็จะว่าจะแวะไปชมวิวอีกที่หนึ่งแต่ว่าเวลามันน้อยจะต้องกลับบ้านมาทำซาจีนมาทำอะไรอีกนะจ๊ะพี่น้อง นั่นแหละคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าใหม่ด้วยจ้ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจหลายๆด้วยจ้ะคลิปหน้าจะมาเบิ่งว่าแม่เอมม่าจะพาทำอะไรต่อจะมาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าใหม่ด้วยจ้ะคลิปหน้าอ้าวเอมม่าลาคลิปให้แม่หน่อยค่ะ ลาคลิปหน่อยหนูสวยๆไม่ไหวหรอกลูกอะ
Why? สวัสดีค่ะ มาพบกับพ่อกับแม่เอ็มมาคลิปหน้าจุจ้า
ไม่เห็นหนูเลย
ค่ะคุ้มค่าที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่หนูนะคะบายบาย จ้า ไม่ บายบายสวัสดีค่ะ
บอกพ่อเนาะบอกพ่อน้ำ
พ่อ
บอกดังๆบอกพ่อดัง
Bye bye.
สวัสดีค่ะ
บอกพ่อยกมือไหว้น้ำ
Du mir schon สวัสดีค่ะบายบาย
สวัสดีครับ Bye bye.
<laughs>
บาย
เออ